สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้จะเป็นเมนูยำแซ่บๆจ้า นี่เลยนะคะ วันนี้จะยำกุ้งลวกแล้วก็หมูยอ นี่นะคะ ก็เตรียมกุ้งแกะเปลือกออกแล้วนะคะ แล้วก็หมูยอหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ นี่นะคะ ก่อนที่เราจะยำเราต้องนำกุ้งไปลวกก่อน อันนี้นะคะก็จะมีหอมแดงซอย มีพริกชี้ฟ้าแดงหั่นฝอย มะเขือเทศ แล้วก็ต้นหอมผักชี นี่แล้วก็มีนี่อีกหนึ่งอย่าง น้ำยำขวดนี้จ้า น้ำยำแซ่บๆนะคะ อร่อยมากเลยซื้อมาจากสระบุรีนะคะ ลูกชายซื้อมา ก็จะใช้น้ำยำขวดนี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปทำการลวกกุ้งกันก่อนนะคะ ลวกกุ้งกับปลาหมึก เราก็ตั้งน้ำนะคะ ให้เดือดแบบนี้ แล้วก็ใส่หมูยอแล้วก็กุ้งลงไป นี่นะคะ ใส่ไปพร้อมกันเลยจ้า เราก็ลวกแป๊บเดียวนะคะ ไม่ต้องนาน นี่นะคะ หมูยอก็สุกอยู่แล้ว กุ้งเราก็ไม่ต้องลวกนานนะคะ ลวกนานเดี๋ยวมันจะหด <laughs> จริงนะคะ ลวกกุ้งนานแล้วก็ตัวกุ้งมันจะหดนะคะ ก็ใช้แป๊บเดียวแค่นี้เราก็ตักขึ้นได้แล้วนะคะ เมนูยำแซ่บจ้าวันนี้ ยำแซ่บแซ่บหมูยอกุ้งลวกจ้า ตักขึ้นแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เราก็ไปทำการยำกันเลย อันนี้ก็จะเป็นน้ำยำในขวดเมื่อกี้นี้นะคะ นี่เราก็จะผสมพริกนะคะ แล้วก็หอมแดงซอยลงไปนะคะ ใส่ไปพร้อมกันเลยจ้า ตามด้วยมะเขือเทศ น้ำยำนะคะ อันนี้เขาปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้น้ำยำแบบนี้เลย รสชาตินะคะ ชิมเอา ถ้าแบบชอบเปรี้ยวกว่านี้หรือเผ็ดกว่านี้เราก็เติมพริกลงไปได้นะคะ ก็คนให้เข้ากันเลยจ้าน้ำสีแดงเลย นี่นะคะ คนเข้ากันแล้วเราก็ใส่หมูยอแล้วก็กุ้งลงไปเลย คนให้เข้ากันนะคะ นี่จ้า ดูสีสัน น่ากินมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูยำแซ่บๆวันนี้จ้า เราก็ใส่ผักชี แล้วก็ต้นหอมที่ เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปหมดเลยจ้า น้ำยำขวดนี้อร่อยมากเลย รสชาติก็ พอดีเลยนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ เมนูยำแซ่บๆ ยำกุ้งลวกแล้วก็หมูยอ อร่อยๆนะคะ ไปค่ะ ใส่จานเลย นี่ สีสันน่ากินมากเลยนะคะสำหรับ เมนูนี้นะคะ กินเล่นก็ได้ กินกับข้าวก็อร่อย นะคะสำหรับเมนูยำกินแล้วไม่อ้วนด้วย เผ็ดเปรี้ยวอร่อย ก็ชวนเพื่อนมาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนก็สามารถนำไป ทำทานได้นะคะ ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม ว่าเมนูหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ